สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะโอเคครับวันนี้ผมมีตัวมารีวิวอีกแล้วนะซึ่งมันครบรอบ10 ปีครึ่งไงซึ่งตู้กาชานะครับมันก็มีตั๋วมาให้เปิดเนาะซึ่งในตู้กาชาเนี่ย <laughs> มันก็ <laughs> เต็มไปด้วยตัวฟรีนะซึ่งผมไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้นะครับตัวฟรีเหล่าพวกนี้เนี่ยมันเล่นเป็นยังไงบ้างนะผมก็เลยจับตัวละครต่างๆในตู้นะครับมานำกลับมารีวิวอีกครั้งนะครับแล้วก็มาพิสูจน์ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยผมจะหยิบเป็นทางเจ้าตัว boss จระเข้ไปเลยนะถ้าคุณมาเล่นช่วงที่ boss จระเข้เข้าใหม่ๆนะโอ้โหผมบอกเลยว่าตำนานเนี่ยใช้กันเพียบนะใช้1ทีมเนี่ยเขาจะใช้กัน2ตัวนะก็คือทีม B 1ตัวทีม A 1ตัวเลยนะแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยอ่ะมันความเก่งแบบโอ้โหต้องขนาดนั้นนะครับถ้าไม่แบบขนาดนั้นมันก็คงจะเล่นยากนะแต่พอผ่านไปนะครับมันจะมีช่วงที่ตัวละครลับหนึ่งตัวที่เข้ามาก็คือ <laughs> ตัวละคร ลูกรัก GM นะครับตัวละครมาหานะครับตามนั้นทำให้ตัวเกมเสียสมดุลไปแบบประมาณหนึ่งเลยนะก็คือตัวอุลตร้าแมนไทกะนะครับช่วงนั้นโอ้โหไทกะมาเนี่ยมันล้มได้แทบทุกสายไม่ใช่ทุกสายดิแทบทุกธาตุเลยนะไม่จะเป็นธาตุไฟไปยันธาตุน้ำหรือธาตุไม้ตั้งแต่ตัวมันเองนะขนาดแม้ธาตุมันยังชนะนะช่วงนั้นเนี่ยโอ้ไทกะเกมนั่นเองเกมตั้งรับเนี่ยโหดทุกอย่างเลยนะปกติเนี่ยเกมนั่นเองจะโหดใช่ไหมแต่เกมตั้งรับจะ drop หรือบางตัวเกมนั่นเองจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เกมตั้งรับจะโหดมันแบบแต่ไทกะมึงมาแบบบาเวฉีกเลยก็คือแบบโอ้เก่งทั้งรุกทั้งรับนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ย boss จระเข้เนี่ย drop ลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะก็คือจะโดนไทกะจริงฉีดทีเดียวหายฉีดทีเดียวหายเลยทำให้นะครับช่วงนั้นเนี่ย boss จระเข้มัน drop ลงเห็นได้ชัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความถึกความบางของเขาเนี่ยโอ้โหหายเรียบนะครับแล้วพอ โดน nerf ไปนะครับสำหรับตัวไทกะซึ่งผมไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัว boss จระเข้มันเป็นยังไงบ้างนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับ boss จระเข้ของเราเนาะซึ่งณตอนนี้ผมติดเกียร์แบบแน่นตรับเลยนะแบบแน่นจริงนะครับเอาตัวนะผมอยากจะดันให้ค่าเลือดมันไป100 ล้านให้ได้นะแต่ว่าผมอะไม่ไหวว่ะอาจจะติดเรื่องเกียร์ด้วยนะถ้าผมไม่เอา option ที่4เป็นรถแร่ที่จริงอะเอาแค่จุดเดียวก็ได้นะสำหรับรถแร่นะประมาณนั้นเนาะไม่ใช่แล้วผมคิดว่าต้องไปหา op ใหม่ไหมเดี๋ยวอาจจะขอรีเป็นหา op พลังชีวิตเพิ่มแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าตัว boss จระเข้เนี่ยก็แร่ก็ใช้น้อยอยู่เลยนะผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปรีหาค่า op พลังชีวิตเพิ่มดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมไปหา op มาแล้วนะแต่สุดท้ายได้ไม่ถึง90 ล้านอ่ะเดี๋ยวต้องไปบวกอันนี้เพิ่มไหมเนี่ยอาจต้องไปรี op หาได้สัก390อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่าเลือดจะเด้งไปประมาณสัก90 ล้านอะไรประมาณนี้นะสำหรับ boss จระเข้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันละกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวรีวิวไปแบบนี้แล้วกันนะโอเคสำหรับ boss จระเข้นะเป็นสายพลังธาตุน้ำเนาะก็จะมีค่าโจมตีกายนะครับอยู่ที่ 607,000นะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหค่าพลัง โจมตีกายเนี่ยเกือบ 700,000เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะแล้วนะสำหรับสายพลังนะซึ่งไม่รู้ว่าตัว boss จระเข้เนี่ยมันกี่ปีแล้วนะ มาพร้อมกับเจ้าฮั่นกราศีใช่ไหม กราศีก็น่าจะ5 ปีหรือ 6 ปีเลยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอาละส่วนค่าพลังชีวิตอยู่ที่6,500,000นะโอเคก็มัน <laughs> เป็นเจอตัวเก่าแล้วนะก็ลองตัวนั้นใน PVP เนี่ยไม่เห็นใครใช้เลยนะสำหรับ boss จระเข้นะครับส่วนความเร็วในการโจมตีนะครับ145ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็60นะครับระยะการโจมตีเนี่ย220 จุดนะครับ ส่วน cooldown นะครับ skill ที่ 1 อยู่ที่ 12 วินาทีนะ skill ที่ 2 อยู่ที่ 5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับอัตราการหลบถ้า skill ไม่มีนะอัตราแม่นยำทักษะ 30% ต้าน skill 30 นะครับ cooldown Ranger 6.5 นะครับส่วน ultra ก็ 4.5 นะส่วนค่าแร่ธาตุใช้ 1,060 หน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้แร่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เรามาดูทักษะกันนิดนึงนะสำหรับตัว boss จระเข้นะวิบปั๊บว่าอันนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็เป็นการ buff ตีกระจายนะครับซึ่ง skill นี้เขา buff หน้าป้อมนะแล้วก็เมื่อเข้าตำแหน่งก็เป็นการ buff 2จังหวะนั่นเองนะอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill สร้างความเสียหายนะทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังพร้อมยกเลิกภาวะอมตะศัตรูอย่างต่อเนื่องนานถึง3วินาทีนะครับโอเคตรงนี้มี skill บวกมาด้วยจากผ้าพันคอนะครับความสามารถ hyper นะครับมีด้วยกันอยู่2อย่างนะเป็นหัวใจเย็นเยือกนะเอาไว้เล่นใน stage จุตินะครับส่วนอีกหนึ่งอย่างเป็นการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับเอาไว้ใช้ combo นะตัดแร่นั่นเองนะช่วงก่อนเนี่ย combo ตัดแร่ค่อนข้างจะโอ้โหสุดเทือนนะ ผมไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเอายังไงดีนะเอาตัวไปเล่นดีหรือเปล่านะสำหรับตัว boss จระเข้ก็คือเล่นใน ที่ผมหมายถึงก็คือการดวล PVP 1-1 นะมันก็เป็นตัวที่ก็จะเก่าแล้วนะสำหรับตัว boss จระเข้ถ้าไปดวล1-1ก็คงจะแพ้ Ranger ประเภทใหม่ๆแบบได้แบบโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะเพราะว่า status แล้วก็ค่าโฟค่าแฝงมันห่างกันไปเยอะแล้วนะเอาพอตัดเข้าสู่เกมนะครับผมใช้แร่ ลดแร่แค่จุดเดียวนะก็คือ 30% จากผ้าพันคอนะครับแถม option ที่4ผ้าพันคอผมเอาเป็นอัปเกรดธาตุโอเคมาเดี๋ยวมาดูความแรงกันนิดนึงนะสำหรับตัว boss จระเข้นะครับโอเค skill หน่อยครับ boss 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 ครับโอเค skill เปี้ยงโอเคหายไปประมาณ 30% ได้นะประมาณนั้นนะ น่าจะ skill 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งไหมน่าจะ boss ก็น่าจะตายนะ โอเคโดน boss ยิงเปี้ยงไปแล้วนะโอเค ค่าแฝงค่าหลบก็ drop ไปเยอะโอเคเปี้ยงโอ้มีกระตุกเล็กน้อยนะ โอเค3 ครั้งนะก็คือ boss ตายนะสำหรับสายพลังก็ประมาณนี้นะก็มีอัปเกรดธาตุก็แรงได้ประมาณนี้แหละนะครับโอเค3ทีแล้วก็จบเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าลุย PVP กันดีกว่านะครับซึ่ง เอาตรงนะผมไม่อยากจะไปดวล1-1เลยนะ เพราะมันค่อนข้างจะแบบว่านะก็ การนำมาดวลกับ Ranger ทุกวันนี้แบบโอ้โหมันห่างกันมากนะแต่ผมก็มีคิดในใจนะครับว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครสายฟรีนะก็คือไอ้พวก Ranger ฟรีเนี่ย มันมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะถ้าเห็นก็คือน้อยมากเลยนะอีกหนึ่งตัวที่ผมเห็นก็คือซารีน่าไม้เนี่ยผมก็ไม่เห็นแล้วนะที่คนจะนำมาเล่นนะทุกวันนี้มันก็เป็น Ranger ไม่แสงมืดก็เป็น collabo เป็นซะส่วนมากนะครับอย่างเช่นทีมนี้เนี่ยมีตัวฟรีแค่ตัวเดียวก็คือตัวกันบินนะครับสลับแซลลี่มาร์กรุกนะนอกนั้นก็ collabo แล้วก็แสงมืดนะตัว ธาตุปกติหรือว่าตัวฟรีเนี่ยแทบจะไม่เล่นกันเลยนะ ก็เน้น collabo อย่างเดียวนะเอาละเดี๋ยวไปดูการเล่นใน PVP ของตัว boss จระเข้กันดีกว่าโอเคไป โอเคมาถึงก็ buff เลยนะโอเคยิงเปี้ยง โอเคอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวจระเข้นะครับโอเคก็เดี๋ยวหมั่นสังเกตให้ดีๆแล้วกันนะโอเคมันก็ขึ้นบ้างไปปะปลายนะ ซึ่งความกว้างของ skill จระเข้เนี่ยโอเคขึ้นให้เห็นอยู่นะก็ถามว่ามันกว้าง350จุดมั้งสำหรับความกว้าง skill สำหรับ skill damage ของเขานะก็ไม่ได้แบบว่ากว้างอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือติดดีนะติดดีเพราะว่ามีโดนแน่นอนไง <laughs> ถ้ามีโดนแน่นอนผมคิดว่าการติดของเขามันก็น่าจะ drop ลงพอสมควรแล้วนะสำหรับเรื่องความแม่นนะ โอเคเอามา เล่นก็ก็มียืนได้บ้างไม่ปะปลายนะสำหรับตัว boss จระเข้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันก็ติดไปหลายเรื่องนะสำหรับตัว boss จระเข้ก็คือเคลื่อนที่ช้ายืนไกลนะสำหรับตัว boss จระเข้มันยืน220จุดเลยนะมันน่าจะยืนเทียบเท่ากับตัวบากิเลยด้วยซ้ำไหมหรือไม่ก็เท่าๆกับเรมนะผมเลยรู้สึกว่าไม่น่าจะเหมาะเป็นตัวชนสักเท่าไหร่เลยสำหรับตำแหน่งของตัว boss จระเข้นะครับโอเคแล้วทำไมโหลดนานจังเลยยะเอาล่ะเมื่อกี้ไปเช็คเน็ตมาเน็ตเป็นไรไม่รู้นะช่วงนี้ก็แปลกๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวทีมต่อไปกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็เห็นได้เลยว่ามันก็ยืนได้นะไม่ใช่แบบว่าโดน skill เปี้ยงทีเดียวหายทีเดียวหายนะโอเคคนนอกกฎหมายเนี่ยผมอยากได้มากนะเพราะว่าต้องการเติม damage นะครับในทีมนะสำหรับ ID หลักของเรานะโอเคบาร็อกนะครับ โอ้แต่ละตัวนี้แน่นตรับเลยนะแต่ตัวฟรีนี่ไม่มีให้เห็นเลยนะโอเคซากุระมิกุอันนี้ก็โอ้โหน่ากลัวอยู่นะตัวนี้ก็ เสกแม่นใช้ได้เลยนะแต่ก็คงจะไม่มีผลกับตัวแซลลี่นาฬิกาปู่ของเรานะแซลลี่กาปู่บอกเลยว่าพี่ให้10เลยน้องยังก็เสกพี่ไม่ได้นะ <laughs> เสกไม่ได้น้องก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะสำหรับตัวซากุระมิกุนะครับ <laughs> แต่ณตอนนี้เนี่ย boss จระเข้โอเคยังอยู่นะยังอยู่โอเคยังอยู่ให้เห็นอยู่นะครับโอเค2ตัวนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยโอเคเฮ้ยมีให้เห็นนะสำหรับสัญลักษณ์ตัวจระเข้ที่โผล่ขึ้นมานะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีแบบติดบ้างไปปะปลายนะโอเคตัวนี้ยังไม่ตายนะ <laughs> มันยังยืนได้ว่ะเฮ้ยผมคิดว่าแบบตัวเขาน่าจะแบบโดน skill บาร็อกหนึ่งทีก็น่าจะไปสวรรค์แล้วนะแต่ว่าบางครั้งก็ยังหลงเหลือเห็นอยู่นะ อย่างน้อยก็เฮ้ยมันยืนได้ว่ะมันยืนได้แต่เอาตรงนะก็ไม่มีใครใช้อยู่ดีนะครับ ผมรู้สึกว่า ทำไมเอาไปทำไมนะครับทุกวันนี้ก็ต้องเน้นเป็นตัว collabo นะครับในการที่ปั้นเป็นตัวแรกนะสำหรับทีม Ranger ผู้เล่นใหม่นะครับถ้าไม่เอาตัวนะถ้าไม่ปั้น collabo มันแบกยากนะครับถ้าจะมาแบบปั้นตัวฟรีไปสู้กับตัว collabo ความห่างชั้นของค่าพลังหรือว่าความห่างชั้นของเรื่องค่าแฝงเนี่ยโอ้โหมันก็คนละแบบแล้วนะตัวฟรีอ่ะค่าแฝงมันก็สู้ตัว collabo แทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะอย่างเช่น collabo เมื่อกี้ ตัวไมกี้ธาตุน้ำนะเอาตรงนะถ้าผมปั้นตัว <laughs> boss จระเข้ไปสู้กับไมกี้ยังไงไมกี้ก็ชนะนะเอาตรงนะครับโอเค เอาละเพราะว่ามันแบบค่าฟงค่าแฝงนะมันแบบโอ้โหห่างกันจริงนะ แถมตัวเก่าตัวใหม่ยังไงคนก็ต้องเลือกปั้น collabo เป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะไอ้พวกตัวฟรีข้างล่างเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ปั้นกันด้วยซ้ำนะโอเคโอ้ทีมนี้โหดมากนะโอเคเมื่อกี้ก็เห็น การกระเด็นของเขานะแต่ผมคิดว่าก็น่าจะแพ้ไปตามระเบียบนะครับโอเคทีมนี้โหดจริงนะโหดจริงจังเลยโหดจริงจังเลยนะโอ้ยโอ้ยเอาตัวนะเราทำ damage ใส่เขาไม่ตายนะสุดท้ายเราก็โดนเขาเนี่ยรุมสกรรมไปนะโอเคเวลน้อยด้วยนะทุกนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเจอคนเวลน้อยๆนะแต่ว่าทีมเนี่ยเขาก็จะโหดนะก็สงสัยน่าจะเติมกระหน่ำไปเยอะนะสำหรับเกม <laughs> Ranger นะก็ดีนะครับก็ทำให้เกมเนี่ยมันไปต่อได้เรื่อยๆนะก็ทำให้ตัวเกมมันยืดยาวจนถึงครบรอบ10 ปีครึ่งอ่ะ เป็นเกมที่เปิดนานมากนะโอเคผมเล่นตั้งแต่เด็กยันแก่นะครับสำหรับเกมนี้นะ <laughs> ทีนี้ไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ยืนไม่ได้เลยนะสำหรับตัวบาวไม่ใช่บาวดิ boss จระเข้นะครับโอเคเมื่อกี้ไปคิดถึงบาร็อกนะครับ โอ้ทีมนี้ตัวบินเนี่ย damage โหดเฉยนะเถื่อนมากนะโอเค แม่โคนี่อลิสโอ้ยพัดอีกนะโอ้ทั้งตัวบินทั้งตัวปรวนของเขานะอัลกอริทึมนี่สุดยอดไปเลยนะอัลกอริทึม bot ช่วงนี้นะโอเคก็ปรับไปปรับมาอยู่เรื่อยๆนะสำหรับตัวอัลกอริทึม bot ของเกมตัวเกมนะสำหรับเกมตั้งรับนะครับก็ปกตินะสำหรับเกมนี้นะบางครั้งก็มีโหดบ้างหรืออ่อนบ้างนะสำหรับ bot ของเรานะถ้าช่วงไหนเนี่ยแบบว่าเราเกมตั้งรับแบบชนะบ่อยๆเนี่ยแสดงบอกเลยว่าการที่เราจะไปตีเกมเล่นเองอ่ะยากแน่ๆนะ <laughs> ก็วิธีสังเกตง่ายๆสำหรับเวอร์ชันของผมนะก็เป็นกลยุทธ์ของผมเองนะในการที่เช็คว่าเอ้ย bot ช่วงไหนโหดไม่โหดก็คือมาเช็คเกมป้องกันของเรานะครับว่าชนะบ่อยแค่ไหนนะโอเคแต่ถ้าแพ้บ่อยเนี่ยแสดงว่าเกมป้องกันเนี่ยไม่โหดมากนะก็สามารถไต่ PVP ได้เลยนะก็ต้องดู อัลกอริทึมด้วยนะสำหรับของผมนะโอเคช่วงนี้ก็ <laughs> เอาตัวนะอัลกอริทึม bot ของผมเนี่ยชนะก็บ่อยอยู่นะจะบอกว่าบ่อยก็ไม่เชิงเนี่ยมัน 50-50 เลยนะถ้าไม่เจอแบบว่าทีมห่างชั้นแบบฉีกกันไปมากๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า ก็ชนะได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นทีมแบบเท่าๆกันหรือว่าเขาได้เปรียบนิดนึงเนี่ยผมคิดว่าผมก็มีโอกาสแพ้สูงมากนะเพราะว่าอัลกอริทึม bot ด้วยนะครับ เอาล่ะก็มารีวิวตัว boss จระเข้กันประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็ <laughs> ตัวเก่าไปแล้วนะครับสำหรับผมก็ไม่ควรอยู่ดีนะสำหรับตัว boss จระเข้นะในการที่จะปั้นขึ้นมาสู้ใน Ranger ทุกวันนี้นะ ก็มันแบบว่าหมดยุคหมดสมัยของเขาแล้วนะบางครั้งก็ต้องแบบ ก็ต้องเปลี่ยนกันไปนะทุกอย่างมันก็ <laughs> ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะสำหรับตัว Ranger นะก็ตัวฟรีสู้ตัว collabo ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วนะก็ต้องทำใจนะครับก็ ต้องหวังว่าให้ทางตัวเกมเนี่ยออกตัวฟรีที่แบบว่าเก่งๆมานะครับไม่ใช่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทุกอย่างก็ไปเน้น collabo กันส่วนมากตัวฟรีเขาก็ออกมาแค่งั้นๆแหละก็ใช้งานไม่ได้จริงอะไรประมาณนั้นนะสำหรับ เกม Ranger ของเรานะโอเคก็เดี๋ยวไปถอนเกียร์ออกจากตัว boss จระเข้แล้วไปติดให้กับ Ranger ตามเดิมนะครับก็คือติดให้กับ Fish นะครับโอเค วางเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัว boss จระเข้นะครับสำหรับใครที่มีอยู่ถามว่าควรปั้นดีไหมแต่ผมไม่แนะนำแล้วนะแต่ถ้าย้อนไปสัก2ปีก่อนเนี่ยผมก็ยังแนะนำอยู่นะเพราะว่า2ปีก่อนเนี่ยผมรู้ตัวมันก็ยังใช้งานได้นะแต่พอมาปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้แล้วนะก็ต้องตามสถานการณ์นะครับเอาล่ะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในการรีวิวตัว Ranger ตัวหน้านะครับในการครบรอบ10ปีครึ่งนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ